เกม Terraria นะฮะ วันนี้เราก็จะมาฆ่าบอสลูกตากันนะฮะ อ่า อันนี้เป็นในโทรศัพท์นะฮะ Terraria ในโทรศัพท์ อ่า เราก็นี่เริ่มแป๊บ เริ่มแป๊บ ยังไม่ได้นะฮะ แป๊บหนึ่ง ต้องมืดกว่านี้ มืดกว่านี้ มืดกว่านี้ เราจะไปฆ่ามัน เราจะฆ่ามัน จิ้มเลยจิ้ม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  จิ้ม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  จิ้มไป ออกมาดิ โห กากว่า กากว่า เมื่อไรจะมา อันนี้ทำอะไรได้ฮะ ถ้าใครรู้ก็เม้นกันได้นะฮะ อ่า อ่า เราก็เรียกมันมา ตัวผมตอนนี้ใส่ชุดกระดือ ชุดไฟอยู่ด้านใน อยู่ในชุดนี้ เริ่มมือใช้ได้แล้วนึง เอาเลยนะ เอาเลยนะ ออกมาสิ ออกมาสิเว้ย ออกมา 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 ออกมาเลย เอาท่านผู้ชมว่าตอนนี้ที่ผมพูดดังไม่ได้นะ เพราะผมอยู่ที่ โรงเรียนเรียนพิเศษนะ แคสกันนอกสถานที่กันเลยทีเดียวนะ รอบนี้ อ่า อืม มา เริ่มละ ฟึบ มาเลย มามามา มา ไม่ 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 เหาะได้เว้ย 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 เหาะได้ ไม่กลัว ไม่กลัวเว้ย มา มาดิ มา มาดิ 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 มา มาดิ มาดิ จิ้ม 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 มา กินยาเว้ย มา จิ้ม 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 ขี้มาร่อน มา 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 ใครแรงกว่ากันนะ ตายแล้วฮะ อ่า ก็มันก็จะได้ อ่า ธนูพิษ ได้ อ่า มีอะไรอ่ะ อ่า ได้ไอ้ ไอ้นี่ ได้นี่ด้วย แล้วก็ อ่า อ่า งั้นก็ตอนนี้ อ่า จบไปด้วยแค่นี้ฮะ วันหน้าค่อยพามาเจอบอสต่อนะ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ใครชอบกดซับได้นะฮะ ใต้คลิปครับขอบ